พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะร้อนๆค่ะ ผัดผักกระทะร้อน ผัดถั่วงอกนะคะ ผัดผักรวมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ กับข้าวง่ายๆค่ะทำทานที่บ้านง่ายๆนะคะ เป็นกับข้าวที่ ง่ายที่สุดแล้วก็อร่อยค่ะ ผัดถั่วงอกนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ที่อบแล้วนะคะ เรามาหั่นเป็นชิ้นๆ จะเป็นต้นคลื่นช่ายนะคะ อันนี้จะเป็น แครอทนะคะ หั่นเป็นเส้นๆค่ะ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ เป็นผัดผักถั่วงอกนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะนี่ค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรสหมูนะคะ ก็ น้ำเปล่าเอาไว้เติมนะคะ เพื่อให้เขามีน้ำขลุกขลิกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบของเรานะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ผัดผักรวมผักอะไรก็ได้ค่ะผักกาดขาวกะหล่ำปี หรือจะเป็นผักอะไรที่เราชอบได้ทุกอย่างเลยนะคะ หรือจะเป็นเนื้ออะไรต่างๆนะคะ เนื้อหมูเนื้อวัว หรือจะเป็น พวกไส้กรอกฮอทดอกอะไรก็ได้นะคะสำหรับผัดถั่วงอกนะคะ ใส่ได้หลายอย่างนะคะ แต่วันนี้เรามี เป็นเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่อบนะคะ แล้วก็จะมีใบคลื่นช่ายหอมๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ผัดผักรวม อร่อยแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระเทียมสับนะคะ กระทะเราใส่น้ำมันไว้แล้วค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไป ให้ไฟกลางนะคะ กระเทียมเราจะได้ ไม่ไหม้นะคะ เปิดไฟกลางให้น้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป อันนี้เป็นผัดผักง่ายๆค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ ถ้าชอบใส่พริกก็ใส่พริกได้นะคะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือจะเป็นพริกขี้หนู พริกแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ แต่แล้วนะคะเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย กระเทียมหอมแล้วนะคะ ใส่ไก่กับ แครอทลงไปเลยค่ะนี่ค่ะง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวผักพวกนี้เราจะใส่ทีหลังนะคะเขาจะสุกง่ายเขาจะได้มีความหวานค่ะ แล้วก็ผัดรวม ให้เนื้อไก่แครอทกระเทียมคลุกเคล้ากันนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมเจียว หั่นแครอทเป็นเส้นบางๆอย่างนี้เขาก็จะสุกเร็วค่ะ สุกพร้อมๆกับผักอย่างอื่นนะคะ เพราะว่า ผักที่เราใช้วันนี้ก็จะมีผักที่สุกเร็วนะคะ นี่ค่ะ ผัดพอให้เข้าๆกันนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปก็กะเอาเลยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังค่ะ ผงปรุงรสหมู อันนี้จะเป็นช้อนชาเล็กๆนะคะ ก็ใส่ไปช้อนนึง แล้วก็น้ำตาลทราย ก็ประมาณช้อนชาพูนๆอย่างนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ผัดง่ายๆเลย แล้วก็ผัดส่วนต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆให้รวมกัน ตอนนี้เราก็เร่งไฟให้แรงหน่อยนะคะ เร่งไฟแรงๆหน่อย เดี๋ยวเราจะได้ใส่ผักลงไปผัดนะคะ คลุกเคล้าส่วนของเครื่องปรุงให้เข้ากัน แล้วเราก็จะลงผักลงไปค่ะ ผักก็ลงไปทุกอย่างเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะ สุกพร้อมๆกันทุกอย่าง เป็นผักที่สุกง่ายทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนผักนะคะ เพื่อนๆชอบเป็นผักอะไรก็สามารถ ใช้ได้ทุกอย่างตามที่เราชอบทานนะคะ นี่วันนี้ก็จะมีถั่วงอก มีใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ หอมใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำลงไปสักประมาณครึ่งแก้วนะคะ นี่ครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดดูก่อนว่า เราพอ ชอบน้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ เราก็จะได้ผัดผักที่น่ารับประทานออกมานะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ ตอนนี้ก็เร่งไฟ ผักเราจะได้สุกเร็วนะคะ เขาจะได้มีความกรอบหวานนะคะ เพราะว่าเป็นผักที่สุกเร็วทุกอย่างเลยค่ะ เร็วนะคะ หอมมากค่ะ เราก็จะผัดพอให้ผักสุกกรอบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟ เพราะว่าทุกอย่างเขาก็สุกแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกระทะร้อนของเรานะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ผักสุกกรอบๆนะคะ สุกๆกรอบๆหอมๆนะคะ เป็นยังไงคะ ผัดผักกระทะร้อนของเรา ง่ายไหมคะ ง่ายแล้วก็ได้รับประทานในเวลารวดเร็วด้วยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ร้อนๆค่ะ ผัดผักกระทะร้อน ผัดถั่วงอกนะคะ ผัดผักรวมค่ะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีเมนูไอเดียทำกับข้าวอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ